สบายดีสบายดีพี่น้อง พอดีว่าโอ้ย โอ้ยเออ พอดีว่ามื้อนี้น้องจอยหากระตื่น <laughs> อากาศเช้าเช้าหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย สังเกตได้อันนั้นคือตื่นแล้วก็คือสิมาหดสวนสวนแม่ใหญ่ ตอนนี้นะมาหดหมักแปบให้ลาก่อนหมักแปกเราดกดกขนาด พี่น้องสังเกต โอ้ยแม่ใหญ่จะเว้ายังเกี่ยวกับหมาบ่ อันน่ะหมามันวนงัวน้อยเพิ่น เพิ่นก็ เพิ่นก็เลยบอกว่าตีมันเลยเพิ่นน่ะเพราะว่าเราย้านมันกัดงัวน้อยหั้นนะพี่น้อง อันน่ะ หมักแปบนี่นะ แม่ใหญ่เลาปลูกช่วงยามฝนที่บ่น้องจอยก็บ่รู้เป็นดกดก หนาวหนาวอยู่บ้านน่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้คืออยู่เวียงจักดิ เจ้าต่ออยู่ไหมสายยางน่ะ
ดึงไปแพงดึงมาทีแล้ว
ตอนนี้มีน้องแพนมาซอยนำ
พี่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 ดึงมาพี่ ดึงไปสิ
ไปต่อนำบ่แม่
เอาเอาทั้งพื้นเอาทั้งเลาะพื้น
<laughs> ในเมื่อแม่ใหญ่เราสิไปหดสวนแต่เรากำลังเปลี่ยนสายยางกับน้องแพน
ดึงไป เอาปลายมันเลย
โอ้ยผัดอยากของของเอื้อยติล่ะล่ะ
ดึงไปทางไปหมด
ยามมื้อเช้าก็แบบแหละ
สายยางตัวนี้มันแข็ง
ตัวใดแม่
อันนี้แหละ
เพราะว่าเราบ่ได้ลงไปเอางัวออกมื้อนี้ให้อีพ่อทองลง
มา
เจ้าสิต่อก่อนบ่แม่
เออโอ้ยไปจักมันดอกมันหล่นกันเลยจ้าลูกเลย
<laughs>
อืม
เจ้ากินอยู่ติแม่หมักแปบนี่แม่ ดกดกพี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ บ่แม่นสิบ่ดกโอ้ยแม่เดี๋ยวมันก็สีดใส่ตัวเองดอกหนาวๆค่ะ
อย่าดึงไป มันระบุจักจังนี่
<laughs> อันน่ะยามมื้อเช้าหั้นนะพี่น้องเอ้ยอีแม่ใหญ่เลาก็สิตื่นหดสวนแบบนี้คุมื้อหั้นแหละเพราะมันหนาวคันบ่หาเฮ็ดเวียกกะ พู้นน่ะพี่น้องสังเกตเบิ่งว่า ผู้ใดก็ฮ้ายงัว <laughs> ฮ้ายหยังฮ้ายหมา ฮ้ายหมาอันน่ะงัว โอ้ยผมก็
อู้แข็งแข็ง อุ้ยน้ำอุ่นได้จอย
เออก็น้ำมันอุ่นๆ
มันอยู่แต่ในใจ
แม่เจ้าสิดึงไปหดใส่แม่ต้นนั้นน่ะ
เอ๊ะ
แถวนี้นะ เจ้าไปหดอยู่หอแจหัวพู้นน่ะ
หมอแล้ว
อ๋อ
หัวกอกตัวขุด
เออหัวกอกตัวใหม่พู้นบ่ อ๋อมันมีหลายหัวกอกพี่น้องเด้น้องมีผู้น่ะเผาหัวน้อยอยู่ในนั้น <laughs> โอ้ย
เฮ้ยวันไหนออก
ตอนนี้ก็เสียงของผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศเรื่องบุญศีลกินทาน <laughs> แต่ก็นี่ก็เช้าๆหนาวๆคือว่าหั้นแหละ ฮะ ไม่ใหญ่แล้วหดสวน <laughs> ที่จริงอะจะก้อยว่าจะก้อยว่าหดซอยได้ของไม่ใหญ่หดเองทางเราไปสวนกล้วยแม่ปีนี้เจ้าบ่ฮัดกอต้วยเจ้าบ่ฮัดกอกล้วยบ่แม่ ฮะ เออ บ่ห่อบ่ โอ้ ก็สาเฮาสิกอห่อเด้อสะมื้อนี้ อันนั้นเจ้าไม่เกี่ยวอยู่ไสซะ
แล้วเขา ขอให้เขาก็
ลูกลูกลูกอีปังปอนอย่าดื้ออะไร มึงดูอีปังปอนนะพี่น้องขณะ อันนั้นวนงัวน้อยบ่แม่นหยังดอกงัวน้อยผัดโตสบกันกับหมา มันละฮอดบ่ฮู้จักว่าเป็นหมา
ใหญ่กว่าหมา ใหญ่กว่าหมา
แม่ผัดฮู้แม่ผัดบ่สนไผ อันน่ะแม่กะ
ไปเนี่ยแท่นไปปลดเสื้อง่วง
ไปเบิ่งไปปลดเสื้องัวดูลูกเอามันออกมากินเพื่องดู
พี่พี่เอามากินทำผีเด้อ
เออ อันนั้นบ่แม่โอ้ยเจ้าก็เห็นน้ำซีดใส่เฮาก็เฮาสิไป อันนั้นแม่ ยังก็วะ เจ้าเก็บอยู่หมักถั่วเสียนปีนี้นะ
เออเก็บในกระชามในใน
เออ พะดา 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 ปดงวดอ่ะมีมาเอาครูไปได้ไหนก็สิเก็บถั่วเสียน
ใส่
นี่น่ะยังบักลายหนึ่งเก็บไปแซวเฮาสิเก็บเมื่อใส่ห่อข้าวต้มอยู่เวียง
โอ้ยในในน่ะมันบ่เป็นตาดอกมันรีบเบิดเลยนะ
บ่ได้รีบนะเมื่อวานเฮาเก็บได้เท่าไดหมากแม่
ว่าไงลูก
หายมีมือเอาขุมให้ไงเนี่ย
เอาคู่
เอาหยังก็ได้
เออกูเขียวนั่นเลย
ถูกเคี้ยวนะลูก เมียหดสวน <laughs> น้องจ้อยว่าน้องจ้อยสิมาหดซอยบ่ได้หดแซ่บพี่น้องเลย
เอาคู่เขียวให้ไอ้จ้อยไอ้จ้อยบอก
เออขู่เขียวลูกขู่เขียวนี่หมักถั่ว หมักถั่วเสียนเฮา
คู่เขียวอย่างเดียวเด้อ คู่เขียว
นี่หมักถั่วเสียนเฮา เพราะว่าเนาะน้องจ้อยกำลังสิเก็บเอา อันน่ะ พี่น้องตอนนี้ <laughs> ไม่ใหญ่แล้วหดไปหอดไปแล้ว อันน่ะ โอ้ แม่เจ้าสิเมื่อแล้วแม่ ตอนนี้นะไม่ใหญ่เราหดไปหอดพุ่นละเด็กน้อยไปลูกเก็บบักถั่วเสียนนะได้หรือเปล่า เพราะว่าน้องจ้อยให้น้องผู้น้องแพนเก็บบักถั่วเสียนตอนนี้ได้แล้วแหละพอน้องจ้อยก็เก็บไปน้ำลายหั่นแหละพี่น้องพอเสียเมื่อเห็ด
นี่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 
บดสายยางค่ะไม่ใหญ่ก่อน เอาเจ้าก็อย่าย่างติ เออ เอาไปแม่ดึงไป โอ้แดดแดดสองตา อันนั้น พ่อใหญ่บ้านเพิ่นประกาศพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับบุญศีลกินทาน ยัง <laughs> บ่ได้อะตั้งแต่เริ่มต้น <laughs> ตอนนี้เฮากะ สิได้ย่างปะไปเด็กน้อยมาแล้วลูกถือขู่มา
ไอ้จอย
ฮะ
จะมีสุดเอียงอยู่
เออ
อีไข่ไข่ลง
อุ้ยหนาว
อืมก็นั่นแหละใส่ชุดเอียง
มาเร็วลูกมาเร็ว
เฮาก็หนาวแล้วเฮาจังใส่ชุดเอียงเสียงขายาว
มีแต่ผู้อายออกหอกแหกอากาศเปลี่ยนบ่อย มันปรับนำบ่ทัน เอามาดูลูก ได้เท่าไหร่ ได้น้อยหนึ่ง <laughs> ซ้ำนี้ก็พอแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
คันบ่พอก็เอาอั่น
เออ
ของอันมีใหญ่ก็ได้
เออสบายดีพี่น้องจังหน่อยเฮาสิเมื่อหาไม้เกาะพี่น้องเพราะว่าเฮาเตรียมตัวสิไปเกาะตองมาเกาะข้าวต้มนั่นเอง <laughs> ไปกับเด็กน้อยเฮาเพราะว่าหลังจากที่เฮาเกาะใบตองแล้วแล้วเฮาก็สิไป ว่าถ้ามีทริปเฮาก็สิไปหาเขียดมื้อนี้นะแต่ก็บ่รู้สิได้ไปบ่เพราะว่ามันบ่ค่อยว่างเนาะหลังจากที่ไปหาเขียดแล้วแล้วเฮาก็ สิมาห่อข้าวต้มนั่นเองเพราะว่ามื้ออื่นบุญบ้านแล้วเออ อากาศก็เศร้าๆหั่นแหละวะ พอตอนนี้เฮาก็ย่างมาเรื่อยๆย่างมาจนฮอดแม่ใหญ่เอาน้ำให้เป็ดเรา ดูได้แม่ใหญ่นะพี่น้องพี่น้องสังเกตเป็ดเราน้องเจ้าบ้านคอจับแม่ใหญ่คอไหนต้นหนึ่ง <laughs> อันนั้นขอเป็ดน้ำแม่ใหญ่เรียบร้อยก็ว่าได้ ดีเข้ามาเจาะทางครัวกะสิมีอีแม่กับซะหน่อยเราเฮ็ดกิน มืดๆบ่เห็นจับเห็นแต่เฮานี่แหละเออเด้เห็นเลย พอกันเฮ็ดกินหยัง กินไผ่ สบายดีหนาว
ยังมีน้ำอุ่นบ่
เธอน้อยเฮ็ดกินหยัง
ย่างสวย
กินหมากหัวใจ
เอา
สบายดีพี่น้อง
เสือแดงอีกนี่ก็ลืมบอก
แดงแดง
ยัง
มีแดงอีกแดงสาม
มันหนาวเห็นนะ
อ้าวไปยังเฮือนเฮา ไปยังเฮือนเฮากูมีแต่ผู้ใส่เสื้อสีแดงๆ
หนาว
เอาบ่แดงนะ
อย่าพูดนะเด้อเขาเห็นกันแล้ว
พอแม่ใหญ่กำลังสิส่งน้ำใส่อู้พี่น้องว่ามักนอด
น้ำมันอุ่นนะแม่น้ำนะ
มักนอดบ่อยากให้เว้า
อย่างอาบได้มันหนาว
นี่นี่มักนอดนี่นี่ นี่นี่ เครื่องมักนอด
เออ อีแม่จงไว้ให้เรา
เออ
โอเค
เออไปเรียกไป
เราเก็บไว้ค่ะ
ด้วย
ไปจักหน่อยเฮาสิไปกอตองเนาะพี่น้อง
ให้ได้จอย พระเจ้าอยากกินนะผู้ นั่นเลยอุ้ยแดงนะหวาน
เออ นี่ใส่
น่าดูแดงนะ
ใส่
นั่นนั่น
นี่ใช่เอออันนั้นบ่
เออ
อันนั้นแม่มักนอดมันทุบแล้วแม่
น้ำ
เจ้ากินอยู่แม่เจ้านะ
ต้มน้ำอาบอีกเด้
กิน
อย่าร้อยมาเบิ่งเนี่ยสาวพ่องต้มน้ำอาบอยู่
โคตรหลาย พี่น้อง
มีใหญ่มาเสร็จ
สอดบอกเพราะว่ามันมีแสงแดดนะนะ เออ
ต้มน้ำอาบแล้วเลยเนาะมะนาว
สังสังเกตเบิ่งครัวเขาเลยบอกกระทะไปเจอ
มันคือเป็นควันเลย
โอ้ย
แม่ต้มน้ำต้มน้ำล้างที่
เพราะว่าแหละ อันนี้เด้เนี่ย
ควันน่ะนะ
เพราะว่าอันนี้นะเป็นของเพชรเป็นไงพี่น้องเขาย่างไปหล่อบากะที่จริงแท้ๆกะภายในเฮือนน้องจ้อยอะไร
ไม่ใหญ่มาเสร็จใส่โตเฮา
โอ้ ย มาไข่อีแม่ใหญ่คือดอกแท้
นี่ได้จอยใกล้
มาไข่แม่ใหญ่คือดอกแท้
นี่ได้ใกล้ซุกใกล้ซุกใกล้ซุกมัน
โอ้ยมันโหมเอ้ย
อย่าอย่าเห็ดอย่าเห็ดลูกมันหน่วยน้อยสำนะ
โหม เออ
โอ้พี่น้อง
แล้วมันจะหน่วยใหญ่ตอนที่แรกนะมีหน่วยเดียวคนโหลอยู่
นี่นี่ มาไข่แม่ใหญ่ นี่พี่น้องดกขนาด <laughs> ดกขนาดดกอีหลีได้พี่น้อง หลายสิ่งหลายหมาจ้ะ
มาแม่หมวกไก่ไปแบใจเอ๋
เด้นี่
แม่หมวกมาแน่
อันนี้คือคอกเป็ดใหญ่ๆเพิ่นพี่น้อง
เป็ดกับมีแต่เต้ามุมมุม
มันมีไข่อยู่ลูก
อืมมีอยู่
เก็บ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 
เป็นบางมื้อส่วนร้ายแม่นมาเขาไปกิน
ห่วย
ซึ่งมันเขาบนได้บ่ฮู้พร้อม
มาลักกี้มาลักกี้มาลักกี้
เขากะนาวคือกันลูกเอ้ย
เด้เด้บักลักกี้เนี่ยป้าบักลักกี้เขา
อืม
มันเขาไปที่ไข่
อ่าโอ้ยบักลักกี้นี่คือบดีแท้
อัพไปอัพไป อัพไป
เพราะว่านี่ก็เป็นแบบ มุมหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้น้องจ้อยกาที่ได้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องสำหรับใครบางคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องน้องจ้อยในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ
อุ้ยเอ้ยจอย ไอ้จอยนี่ได้เป็ดงามไหม
เอออืมเออเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ้อยเองเห็นคลิปต่อไปพี่น้องอุ้ยแดดส่องตา แดดส่องตา
นี่เด้
ป้าที่โทษแดดส่องแห้งอีเลยเฮาสิเดียว
มะม่วง มะม่วงไปดอก
อี <laughs> มาลาบอดนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องแดดจากบัวสองตาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจอยเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบไปเท่านี้เด้อพี่น้องโอ้ย พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องน้องจอยหากระตื่นแน่นอน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย